ธีรศิลป์รับอาจเป็นศึกอาเซียนคัพครั้งสุดท้าย หลังจบเกมทีมชาติไทยชนะเวียดนาม หนึ่งศูนย์ ในนัด สอง รอบชิงชนะเลิศศึกฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน เอ เอฟ เอฟ มิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสอง รวมผล สอง นัด ทีมชาติไทยชนะ สามสอง คว้าแชมป์อาเซียนคัพเป็นสมัยที่ เจ็ด ด้านธีรศิลป์แดงดากองหน้าทีมชาติไทยออกมายอมรับว่าฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของตัวเองแล้ว โดยกล่าวว่าก็ไม่รู้นะครับ ครั้งนี้อาจเป็นครั้งสุดท้าย ครั้งหน้าก็ไม่รู้ว่าร่างกายจะเป็นยังไง ฟอร์มการเล่นจะเป็นยังไงยังจะเล่นฟุตบอลอยู่หรือเปล่าก็บอกไม่ได้ แต่ก็ดีใจกับทัวร์นาเมนต์นี้และภูมิใจกับเพื่อนร่วมทีมทุกคน เพราะเราสามารถคว้าแชมป์มาได้ สำหรับธีรศิลป์แดงดาคว้าแชมป์อาเซียนเป็นสมัยที่ สาม ของตัวเองในวัย สามสิบสี่ ปี พร้อมกับครองสถิติเป็นดาวยิงสูงสุดของรายการนี้ด้วยจำนวน ยี่สิบห้า ประตู